ทำไมไม่ได้วะ วันที่ 99 ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับกำลังได้เพิ่มเติมคือ วันนี้เราจะมารีวิว cars นะครับ ก็ นะมันก็เพิ่งทำเสร็จได้2-3วันแล้วแหละ แต่บางคนอาจจะ ยังไม่รู้ไงวันนี้ก็ผมจะมารีวิวนะก็มันไปใช้ในเซิร์ฟสวนลมได้แล้วเนาะก็โคตรโกงนะฮะคนใช้เยอะมาก นะอ่ะ skill ที่หนึ่งจะเป็นการคลิกธรรมดานะ ทีละ อันแรก3 3 3รอบสุดท้ายก็ ไม่ปะ โอเคก็ถือว่าโจมตีเยอะอยู่นะ อ่ะ skill ที่สองนะฮะ ตัวเดิมก็ได้ เป็นการฟันรัวๆนะ ก็ถือว่า damage แรงนะ เดี๋ยวรอ cooldown ก่อนเนาะเดี๋ยวผมปรับก่อนนะ cooldown โอเค อ่ะก็นะจะเป็นการ ฟันรัวๆนะ
我が
damage ที่ 14.81 นะ ว่าแรงมาก
我がモードは光。
ก็เท่นะ แล้วก็ตรงใบมีดนะ
我がモードは光。
ตรงใบมีดจะมีแสงด้วยนะ
我がモードは光。
skill R เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็
大カットなモード。
เท่นะเท่นะถือว่าเท่นะ เท่มากๆโอ๊ยติดเอาแล้วเข้ามาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
大カットなモード。大カットなモード。
ก็มีแสงที่ดาบเหมือนเดิม ไม่ใช่ดาบสิใบมีดเหมือนเดิม skill X ได้จะเป็นการใช้ไอ้ร่างปลอมตอนนั้นที่แทงใครนะ แม่ของโจเซฟอะนั่นแหละลิซ่าลิซ่าใช่ ใช่เลยนะก็จะเป็นอย่างนี้นะ
くだらん。
ร่างปลอมก็แบบ ถ้าใช้กับศัตรูก็จะเป็น
くだらんな。
นะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นเลยก็
くだらんな。
ใบมีดก็มีแสงเหมือนเดิมนะ ร่างปลอมก็ไม่ค่อย ก็คล้ายๆอยู่นะ
くだらんな。
มีของตกแต่งตามเราแล้วก็ ให้ปรับเป็นตัวเหลี่ยมๆแนะนำมากเลย
くだらんな。
บอกเลยเนียน มันมีชื่อขึ้นด้วยนะ
くだらんな。
นั่นอ่ะ ตัวซีนะจะเป็นอย่างนี้ เอาใหม่นะฮะ ซี จะมีใบมีดออกมาที่ขานะฮะแล้วก็ปัดศัตรูขึ้นฟ้าแล้วก็ลงมาตุ่มนะ อ่ะ skill R ลืมบอกไป skill R damage ที่10ตี2ฮิตเหรอ ใช่2 hit hit แรกไม่มี damage อ่ะส่วนอันนี้
くだらんな。
เดียว damage เอ้ย2 hit ก็ทำให้ศัตรู ฟันศัตรูรอบนึงก็ damage 10ทำให้ศัตรู stun ก็ damage 5รวมกันก็เป็น15นะก็ skill X ออกไปแล้วนี่หว่า skill C 3 hit นะเอาขึ้นฟ้า เตะขึ้นแล้วก็ เอามันลง เดี๋ยว เตะขึ้นตบกระแทกกับพื้น3 hit นะฮะ hit แรก damage 5แล้วก็ฮิตที่2เนี่ย damage กลายเป็น 7.5 แล้วก็ลงท้ายให้กลายเป็น damage อยู่ที่ 10นะฮะรวม damage ทั้งหมด 10 damage ซึ่งก่อนอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้สู้กับแม่โจเซฟ อันนี้ไม่รู้ลืมอันนี้ก็ลืมแต่อันนี้ผมจำได้นะจะเป็นอย่างนี้ พุ่งไปข้างหน้า จริงๆมันไม่ได้รัวขนาดนี้นะแต่ว่าผมปรับ อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันไปข้างหน้าข้างหน้า ซึ่งตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะก็คือตอนนั้นอ่ะมันมีหมาตัวนึงอ่ะมันจะโดน รถชนอ่ะแล้วไอ้คลาสเนี่ยมันก็ใช้ skill นี้เนี่ยแหละทำให้รถเนี่ย ไป มันก็หลบหมาไงรถแล้วรถคันนั้นก็ระเบิดอ่ะซึ่ง damage นะฮะ เอ้ย skill อ่ะ skill นี้ damage อยู่ที่ โอ้มัน AOE อ่ะมันนับไม่ได้ อ่ะตอนนี้เรามาถึงท่า ultimate แล้ว อ้าว my god ปึ๊บกดไปปึ๊บมันจะเป็นตัวดำๆผลักศัตรู stun ศัตรู stun ผลักออกแล้วก็ใส่หน้ากากกีฬาอาเจแล้วก็ระเบิดพลังอันนี้โซ่อันนี้นะเราจะไม่สามารถโจมตีคนอื่นได้นะเนี่ย skill kick ทั้งหมด5 hit damage อยู่ที่22ฮะ skill ต้องรีบๆแล้ว skill E damage อยู่ที่19นะฮะก็ตีรัวๆนะเป็นกลางปีกออกมานะ ยิงสเก็ตอะไรสักอย่าง R ก็ ผมเรียก skill ว่าดาบโยรุ X ก็ฮาร์มอน ตอนนั้นมันบอกว่าฮาร์มอนของมันเนี่ยแรงกว่าของโจเซฟ100เท่ามั้งจำไม่ได้แล้วฮาร์มอนมันก็สีแดงด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรา รีวิว skill นี้นะ damage อยู่ที่30นะฮะ1 hit นะ X ก็ ทุบลง1 hit damage 20 skill นี้ผมชอบมากมันจะเป็นการพุ่งเข้าไป
1, 2, 3.
ทั้งหมด3 hit มี ทำให้ศัตรูปลิวเตะแล้วก็กระแทกกับพื้น แล้วก็ไปกระแทกกับพื้น ที่มันเป็นอะไรสักอย่างพุ่งมาที่ตัว cars นะฮะ ตัวละครเราก็คือแสงอาทิตย์นั่นเอง ถ้าเกิดแสงศิลาอาเจเนี่ยต้องการแสงอาทิตย์นะฮะถึงจะทำให้ไม่โดนแสงอาทิตย์แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะมาก อ่ะ skill นี้ damage อยู่ที่40ได้ ใช่40มี3 hit hit ที่3 hit แรก ทำศัตรูลอยขึ้นฮิตที่2อ่ะมันเป็นการ ทำเป็นการ นี่ก่อนนะ ฮิตที่2เป็นการ เตะศัตรู นั่นแหละแล้วก็ ฮิตสุดท้ายกระแทกกับพื้นหรือกระแทกกับกำแพงก็ได้ อ่ะ เหลือ skill V skill V ผมไม่ชอบ skill V นะมันจะมีอยู่หลายแบบเลยนะ เริ่มแรกจะเป็นการสไลด์ทุกอย่างแล้วก็กัดรัวๆสองก็จะเป็นการ นี้ลอยขึ้นเนาะ skill ที่สองผมไม่รู้ทำอะไรนะตัว V อ่ะ skill ที่สามเป็นกางปีกแล้วก็อะไรสักอย่างตกลงมาที่พื้นนี่ stun ปาไป อ๋อทำให้ศัตรู stun นี่เอง skill ที่สองนะคะโคตร skill นี้นะอันนี้เราไปกดตรงนี้นะฮะมันโคตร ultimate เลย ให้ดู35ฮิตอ่ะ โอ้ คือมันจะมีตัว White Snake นั่นแหละเป็นเคาน์เตอร์ซีมูนทำให้ลอยแล้วก็ Made in Heaven ตีรัวๆซึ่ง Made in Heaven มันเท่มันเท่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  อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะ เท่ โคตรเท่เย้ ซีมูเตะขึ้นหลังจากนั้นก็ Made in Heaven 35 hit นะฮะ damage 20ก็ถือว่า damage น้อยโคตรๆเลย ก็ ทีนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย เย้เย้บ๊ายบาย